กราบสวัสดีนะครับบรรดานักล่าเกมวันนี้เราอยู่กับ Ganesha Fortune ไปรวดเร็วทันใจนะจ๊ะอ๋อทุนห้าร้อยแปดสิบหกบาทซื้อสามร้อยก็ได้นะครับผมนะพอดีว่าเกมนี้มันแตกง่ายซะเหลือเกินจนแบบเราต้องทำ อี พี สอง อี พี สาม ขึ้นมาใหม่นะครับอ่าขอต้อนรับสู่ channel นักล่าเกมนะจ๊ะ channel ที่จะพาคุณไปล่าเงินรางวัลจากเกมคาสิโนต่างๆนะจ๊ะโอ้โหมาแปดรอบ ฟรี ไม่ได้ฟรีหรอกซื้อไปสามร้อยมันจะฟรีได้ไงเออโอ้โธไป นะครับผมนะอ่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดการล่าเกมของเราคลิปต่อๆไปนะเราลงคลิปทุกวันแน่นอนแต่ถ้าอยากจะเล่นเกมตามกระผมที่ได้รีวิวมาก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น โอ้ยหลายคลิปแล้วนะ แอดไปเลยแล้วกันแอดแปดแปด Union นะครับผมจะได้ ไปหาเงินกันนะครับไปล่าเกมกันอ่ะมาเรามาถึง นี่เลยที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้เลยแล้วกันนี่ big win ไปแล้วนะครับผมซื้อไปสามร้อย จะได้เท่าไหร่ mega win นะโอ้โห ยังได้อยู่นะครับ โอ้สองร้อยสิบแปดบาทมาขาดอีกนิดหน่อยก็จะเท่าทุนแล้ว อ่า ยังได้อยู่ยังได้อยู่นี่โอ้โห อ้าโหย จังหวะนี้คูณไป อ่า big win นะครับผมนะเกมนี้ อ่าเขาเรียกอะไร เมินเฉยกับเสียงเรียกร้องไม่ไหวเพราะว่ามันแตกง่ายซะเหลือเกินก็เลยต้องทำ อี พี นี้ขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะเพื่อให้คุณ ไปเล่นกันเดี๋ยวนี้เลยนะอ๋อดูดูดูซื้อแค่สามร้อย ซื้อให้ดูสามร้อย นี่ อืม ยังไง อ่ะเรียบร้อยนะครับผมบทสรุปของเราคือกำไรนะจ๊ะก็ไปลองเล่นกันละกันไปหาเล่นหรือว่าแอดมาใต้ลิงก์ด้านล่าง ที่อยากจะร่วมล่าเกมแล้วก็แอดมาเลย แอทแปดแปด Union ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปการล่าเกมครั้งต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ